ว้าวดี โอเค เราถึงที่พักแล้วนะครับ สวยไหม
ไปฉี่ก่อน
ไหนเอาเดดูที่พักสิ ว้าว สวัสดีครับ อุ้ยมีสระเด็กตรงนี้ด้วย สวัสดี นี่ป้าตีให้ดูนะเลย <laughs> ตีดิ ไม่ต้องรับตีเลยตีไง นั่นแหละ ฮะมา เฮ้ยเกือบถึงแล้ว
ใกล้ถึง
นี่เอาเดดูดิเห็นไหมนี่เป็นสระเด็กเลยนะ
อยู่เนี่ย
ร้อนเปล่า
โอ้ย
<laughs> นี่ตีขึ้นมาสูงสูงกระโดดก่อนตีอย่างนี้โอเค เอาใหม่ทำไงวางก่อนนะปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เลยโอเค ไหวไหม ตีขึ้นดิตีขึ้น เข้าแล้ววะพี่นาย เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่นซ่อนแอบใช่ไหมเล่นซ่อนแอบในบ้านนะ โอเคไหมนับถึง30นะไป ไปแล้วไปแล้วไปแอบแล้ว แอบที่ไหนดีนะ แอบที่ไหนดีนะ เดี๋ยวดูสิว่าได้อยู่ที่ไหน ตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลยอะโธ่เดวสายแอบ
ต่อไปเป็นโฮแลนด์นะ
โอเค
ต่อไป เป็น
เราป้าจะหาเจอมันแล้วเนี่ย
นับถึง
บ้านเยอะใหญ่มากเลย ถึงอะไร
60
60นะ
ได้
ไหน
100
60ก็พอ 1 2 4 5 6 7 8 9 10 50 58 59 60เอานะเด้ เอาไม่แอบอะไรตรงนี้มีที่ตั้งเยอะแยะ โอ้มันเยอะมากเลยนะ อ่ะปะ3 4 5 6 7 8 9 10ใครไม่แอบโป้งนะ อ๋อดีไปแอบห้องไหนนะ ไหนออเดย์อยู่ไหน นี่นี่ ออเดย์อยู่นี่หรือเปล่า โหแล้วจะหาเจอไหมเนี่ยวันเนี้ย เพราะมันเยอะมากเลย ออเดย์ ออเดย์ ออเดย์อยู่ไหม มิดอ่ะ เอ้าโป้งมาเด้ โอ้โห โอ้ออเดตอนนี้เราอยู่ที่หาดหัวหินนะครับ
แต่ว่า
นี่มีหอยเต็มเลย นี่ออเดออเดดูดิ
รูอะไร
เนี่ยหอยเต็มเลย
แต่ว่ารูอะไรอะคะ
นี่รูปูหรือเปล่าน่าจะเป็นรูหอยอะไรสักอย่างนี่ออเดไปดูคุณยายสิ
อะไรอะ
พี่นายพี่กายเจออะไรเปล่า พี่กายเจออะไรเปล่าพี่กาย มีตัวอยู่เหรอ
มันมีตายด้วย
อ๋อ
มีหอยแมงภู่ตายด้วย
มีออเดปลาเพียบเลย เนี่ย น่ารัก แต่อเดอย่าไปเหยียบหินนะรู้ไหม มันบาดขาเลือดไหลเลยนะ
ป้าถ่ายอยู่นะ
หาอยู่สิอะไรจะขุดหาอะไรคะเนาะ
เจอรูอะไร
รูอะไรอะคะ
แต่ว่ามันหายไปแล้ว
ผมเป็นขี้โคลนนะตรงนี้เป็นดินโคลนนะ เป็นทรายโคลนนะ ไปล้างมือเร็วล้างมือตรงนู้นเร็วระวังเปิดเสื้อ ไหนลองเดลองจับมาให้ป๊าดูสักตัวหนึ่ง
ให้เขาโตก่อน
มันมีตัวใช่ไหมแม่
มีลูกมีมันอ้าปากอยู่นี่เห็นป่ะเนี่ยนะเต็มเลย
อ๋อ นี่ไงออเดดูดิ
ตรงโน้น ตรงบาดมือบาดนั่นเอง
เนี่ย
หมดเลยเหรอ
มันอ้าปาก
โอ้
ไอเนี่ยไอที่มันอ้าเนี่ยเขาแกะเอาเนื้อมันไปแล้วล่ะเนี่ย
อืม ออเดเราต้องทำภารกิจอะไรมั่งวันนี้
หาปู
หาปูหาปลา หาหอยแครงมีหอยแครงด้วยนะ
เหรอไม่หอย
ใช่
ไม่หอย อะไร
มีหอยแครงถ้ามาน้ำตรงนี้แห้งแล้วปลามันจะไม่รอดอะดิเอาเดดูดิ เนี่ย มันจะแห้งแล้วนะปลา มันก็ไม่รอดอะดิ ใช่ไหม ปลาจะขึ้นแล้วนะ
ไม่
เพราะว่ามันร้อนเกินไป แต่ร่างกาย overheat overheat มันคือร้อนเกินไปแล้วจะเป็นลม อากาศร้อนเกินไปแล้วมันจะเป็นลม พังเลยอ่ะปะ ป๊าไปก่อนนะเดย์บาย เฮ้ยเด ตอนนี้เราเจออะไรก็ไม่รู้ มันผุดขึ้นมาเต็มพื้นหมดเลยอ่ะ
เนี่ย
มือเหมือนก้อนอึเลยอ่ะใครมาอึหรือเปล่า เนี่ยดูดิ มันคืออะไรอ่ะ มันคือหนอนหรือเปล่า ฮะ
หรือว่าหอยมันพ่น
คนอึเหรอ
ออกมา
ไม่น่าจะใช่นะ ไอ้ลองขุดสิมันจะมีอะไรอยู่ไหมไอ้ลองขุดสิ
อันนี้บ้านของใครอ่ะ
หอยแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเลย
จริงด้วย
มันเป็นตัวปลอมหรือเปล่าใครมาทำไว้อ่ะ ว้าสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะเล่นสระว่ายน้ำแล้วใช่ไหม
ใช่
นี่สระว่ายน้ำของพูลวิลล่านะที่พูลวิลล่า
รู้แล้ว
ตรงที่ไหนนะเดที่เนี่ย
ไม่รู้
ที่นี่ที่หัวหินไง
ใช่
ใช่ไหมนี่ไงเดี๋ยวจะลงสระว่ายน้ำแล้วนะ โอ้ยเป็นไรหรอกนิดหน่อยอุ้ยสระว่ายน้ำมันอุ่นนะ โอ้ยแต่มันอ๋อนี่มันสระเด็กไงใช่ไหม แล้วมันจะมีทางลงไปเรื่อยๆเฮ้ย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 มันจะเริ่มลึกลงไปเรื่อยๆเลยนะ ไหวหรือเปล่าถ้าไม่ไหวต้องรีบขึ้นนะ เฮ้ยเอาเดมันลึกแล้ว เฮ้ย เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวโจมาว่ายกลับไปว่ายกลับไปแล้ว ว่ายกลับไป ยืนยืน ยืนได้แล้ว <laughs> ดำน้ำดิดำน้ำป๊าสอนอะ ดำน้ำได้เลย โหถ้าไปถึงตรงโน้นอะเอาเดินไปกับว้าไหมไปขี่คอกันไป
เดิน
เดินไปกัน นี่ทุกคน ทุกคน ดู ขี่คอ คนไป ไปกันเราเร็ว เฮ้ยมันลึกอ่ะ
มันเริ่มลึก
เฮ้ยเอามันลึกได้แค่นี้แหละมันลึกได้แค่นี้ มันลึกได้แค่นี้ลูก ไม่เป็นไร
มันลึกขึ้นนะ
มันลึกได้แค่นี้แค่คอป๊าเนี่ย
ทำไมมันลึกได้วะดีหนังเดียว
ปึ๊บ หนึ่งสอง สอง สาม สองสาม หนึ่งสองสาม
มาอ่ะ
หาดิ เจอไหม โอ้โห เจอยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้อเดจะเป็นเก็บมะพร้าวนะคะ นี่
เก็บมาปักเก็บมาจากโม
ดู ทำยังไงเก็บมะพร้าวยังไงเก็บมะพร้าวใต้น้ำใช่ไหม
ฮะ
อ่ะโยนลงไป เดี๋ยว ทีละลูกนะ หนึ่งเดี๋ยวป้าจะดันลงไปให้โอเคไหม
โอเค
หนึ่งสองสาม ปึ๊บ เก่งมากถึงไหมถึงไหมถึงไหม อ่ะอีกลูกหนึ่ง อันนี้ไม่ดันแล้วนะ เก็บเองได้เลย เก็บเองได้เลยลงไปเก็บเองได้ไหม เย้เก็บได้ด้วยเย้
อย่าเอาอีก
ต่อไปเลเวล2ปึ๊บ ปึ๊บ หนึ่งสองสาม ทีละลูกทีละลูกทีละลูกใกล้ๆหนึ่งสองสาม เย้ เก่งมากค่ะ
อย่าอีกเลเวลสาม
เลเวล3มองหาก่อนอยู่ไหนโอเคกั้นหายใจ หายใจก่อนหนึ่งสองสาม วางไว้วางไว้ โอเค ต่อไปเวล อยู่ไหนโหมันไปลึกแล้วมันกิ้งลงไปลึก เฮ้ยอะไรอ่ะป้าช่วยดัน หนึ่งสองสามทุบ เป็นไงได้ไหมได้ด้วยเย้ ภารกิจผ่านค่ะเย้ สนุกไหมขอตัวลาไปก่อนนะคะ
บาดีดี
ติดตามน้องอเดตอนใหม่ๆด้วยนะ
ไม่ได้เลย วันนี้เมื่อกี้เกิดมาม่า
บ๊ายบาย โอเคค่ะไม่เกี่ยวมาใช่ไหม
อย่า ลืมเป่าเค้กให้มาม่าด้วยนะคะ
โอ้เดี๋ยวลืมซื้อเค้กมาให้หมาเลยทำไงดีอ่ะ
โอ้ยพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เหรอ เฮ้ยเราขึ้นไปแล้วไปซื้อเค้กให้หมาไหม
ซื้อของขวัญกับเค้กให้
ใช่ไหม
จะไหน
ตอนนี้เลย
วันนี้เหรอ
ตอนนี้เลยจะมาไม่อยู่อ่ะเราก็ต้องรีบไปซื้อก่อน ใช่ไหม
เพราะว่ามาม่าไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวเลยนะไป
เราพูดมือถือมาแล้ว
เร็ว ไป